ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าไอคอนสยามนะที่จอดรถที่สะดวกและใกล้ที่สุดนะคะเลี้ยวเข้ามาในห้างไอคอนสยามให้ตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะตรงไปจนสุดสุดเลยนะสุดจนที่จะตรงไปไม่ได้นะคะ มันจะเป็นทางลงไปข้างล่างนะคะ จอดรถที่ชั้น บี หนึ่ง นะคะ รับบัตรจอดรถแล้วเนี่ยตรงมาเรื่อยๆนะคะ สังเกตนะอยู่ใกล้กับที่จอดรถ Blue Port Restaurant นะคะ หรือว่าบริเวณล็อบบี้สองนั่นเองนะคะ ตรงนี้จะมีบันไดเลื่อนขึ้นไปจะอยู่ใกล้กับทางลงแม่น้ำมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายแล้วแถมบริเวณล็อบบี้สองเนี่ยเขามีห้องน้ำด้วยนะคะ แนะนำเลยอย่าลืมนะ ถ้ามาไอคอนสยามจอดรถที่นี่ค่ะ